อยากจัดการมือที่สามจะต้องทำอย่างไรดีคะ มันไม่เห็นจะสวยเลย มันไม่เห็นจะหล่อเลย ทำไมไปติดมันก็ก็ไม่รู้ เข้ามาวุ่งวุ่นวายในชีวิตของฉัน อันดับแรกเลยก็คือ หนึ่ง เราห้ามไปยุ่งวุ่นวายกับมือที่สาม ห้ามโทรตาม ห้ามโทรตามจิก ห้ามโทรตามด่า ห้ามโพสต์ประจาน ห้ามไปวุ่นวาย ติดต่ออะไรกับมือที่สามทั้งนั้น หยุดห้ามทำ เพราะมันจะไม่ได้ประโยชน์ ยิ่งเราไปเอ่อโพสต์ด่าประจานอะไรพวกนี้ มันยิ่งทำให้แฟนเราเกลียดเรามากขึ้น ห้ามทำ หยุดนะคะ ไม่ต้องตามมือที่สามแล้ว สอง คือคุณอย่าไปด่าไปว่าแฟนคุณว่ามีมือที่สามทำไม มันผิดนะ ทำไมคุณไม่รับผิดชอบครอบครัว ทำไมคุณไม่ทำนั่นทำนี่ ไปยุ่งวุ่นวายกับเขาทำไม รับเข้ามาในชีวิตแล้ว ไม่เห็นมันจะดี ไม่เห็นจะมีความสุข หรืออะไรก็แล้วแต่